ถ้าไอ้เซิร์กโดนแดงนี่กำลังใจพวกมันมาเต็มเลยนะ ถ้าโดนส้มก็โอเค แต่โดนแดงนี่โอ้โหแย่จัด แต่ผมมองว่า
เอาแล้วไง
ฮัลโหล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 ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เซิร์กกลับมายังไอ้เซิร์กกลับมายัง
น่าจะยังครับลุง
ยังยับลุงยับพี่เช็คพี่เช็คสแกนดูหน่อยพี่
ได้เคสใหม่
take สองเพื่อนเคส take สอง
อ๋อโอเค
มันเข้ามามันเปลี่ยนเบอร์
ยังไม่เจอนะกรุ๊ปใหญ่อ่ะ ไม่รู้มันตามช่วยเคสไหนอยู่หรือเปล่า
เหี้ยรถแม่งแรงยิบหายซาด เฮ้ย บน
เฮ้ยเธอคุมกลุ่มใหญ่ไปก่อนดิกูไปดูไอ้เหี้ยเซิร์กก่อนดิไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แบบว่าคุยจนเพลินโดยที่ไม่ไอ้นี่ตรงนี้เลยไอ้เหี้ยมัน เถียงกันไปเถียงกันมาเขาไปเถียงกันตอนเล่นเสร็จก็ได้ไอ้เหี้ยมัน
หน้าเวทีเลยครับลุงหน้าเวที
ตอนเนี้ย เราน่าขยับเล่นกับมันได้อยู่นะ แต่เราขาดสอง
พี่เช็คหาอยู่ครับลุง
หากลุ่มใหญ่ดิ
ที่มันจอดไอ้ตอนแรกให้
ระวังแคสด้วยนะไอ้เหี้ยแคสโคตรบ่อย
ใช่ผมกลัวแคสกลางอากาศมากเลยจบเลยถ้าผมแคส
ขวา ไม่มีเคสเลย
ลาก็ลาก่อนนะพี่เช็ค
เออถ้าเคสใหม่มาเพิ่มก็เคสกูนี่แหละ เมื่อวานยังแคสสองสามรอบเลยวันนี้จะไปเหลือ
หกแมนแลนด์มาร์คหกแมนแลนด์มาร์ค
ตำรวจไล่คดีใดแต่มันเฮ็ดก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยงงจัดเลยไม่มี
แล้ว map ไม่ค่อยโหลดด้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าห่อเพื่อน
เซิร์กรีบคุยมันจบจบเพื่อนต้อง fight ต่อเว้ย
ไม่ไม่ผมโดนตัดสินใบส้มลุงแป๊บนึงผมกำลังงง
ฮะใบส้มเลยเหรอ
ใช่เขาเขาบอกว่าไม่โอเคอะคำว่าบรรดาหลายผัว ผมก็เลยบอกว่ามันมันมันพูดไม่ได้จริงหรอกครับ เพราะว่าผมก็แย้งเขาไปว่าอาจจะเป็นพูดถึงแบบแฟนเก่าเขาได้ แฟนใหม่เขาได้อะไรเงี้ย แต่แต่นายกก็ยังยืนยัน
พูดในประโยคไงมันมันมันไม่ได้สื่อแบบนั้นไงคะพี่เซิร์ฟ
เอ้า บรรดาผัวเอ้าบรรดาผัวแล้วแล้วแฟนเก่าไม่ใช่บรรดาผัวหรอครับ อธิบายหน่อยครับว่าบรรดาผัว
ไดมอนเฮดไงก็ที่ไข่พูดประโยคว่าพรุ่งนี้แก้มือไม่ไหวแก้ผ้าอย่างเดียวนะอีสัตว์
อ่ะ
ชุบบรรดาผัวมึงอ่ะผัวน้อยผัวหลวง
ไปไปไปถอดเสื้อผ้าที่ร้านเสื้อผ้านี่ผมพูดแบบนี้
มึงมาเป็นแบบนี้แบบนี้อยู่แล้วพวกมันอะพวกมันอะ
เป็นแบบไหนครับ
ก็ไม่ได้พูดถึงบรรดาผัว
ไม่ไม่ไม่แล้วคือ
ไดมอนเฮดหรอ
ไม่ผมผมเอาเอาเอาบอกเขาว่าเขาเอามึงมาเป็นแบบนี้แล้ว คือเอามาชุบครับ ฟังฟังคลิปจบหรือเปล่า
ใช่ก็ก็เขียนไงว่าชุบไปควายเขาเอามึงมาเป็นแบบนี้แล้ว
ก็เขาชุบไงก็เอามาชุบไงก็เอาเขาแกงมาแค่ชุบไง มันผิดยังไงครับนายก ผมไม่ผิดนะครับอันเนี้ย ผมบอกเลย
มันไม่ได้ผิดแต่ทำไมดูรูปประโยคไงคะว่าพี่หมายถึง Diamond Head แล้วบรรดาผัวก็คือมันไม่ได้สื่อถึง Diamond Head หรอที่บอกเขาอะเขาไม่โอเคตรงที่ว่า
อ้าว แล้ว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 เขาอาจจะมีแฟนไม่เขา
เหมือนสื่อว่า ไง
อ่าใช่ไงเขาอาจจะมีแฟนเก่าที่อยู่ใน Diamond Head แฟนใหม่ที่อยู่ใน Diamond Head แฟนคนปัจจุบัน หรืออาจจะมีเด็กที่คุยอยู่ในบันไดบันเฮดมันก็คือบรรดาป่ะครับ บรรดาของเขาอะเมื่อวานเขายังด่าปั๊บผมว่ากูเอาเมียมึงได้ไหมคือผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยอะก็นี่ไงครับคือถ้าถ้าสมมติว่ามันมันมันพูดอะไรกับนี้ไม่ได้คือ แล้วในในเมืองจะมีคอนเทนต์พวกผับพวกบาร์ไปทำไมครับ แบบเด็กองค์เด็กเอ็นอย่างเงี้ยมีไปทำไมครับ ถ้ามันจริยธรรมขนาดเนี้ย อันนี้ผมผมปกป้องสิทธิ์ตัวเองนะ คือบรรดาผัวก็คือแฟน
อันนี้มึงโดนส้มเลยเหรอ หรือว่าโดน
ใช่ใช่ลุงใช่ส้มเลย
โดนโดนส้ม กระหับแดง
ใช่ผมมีเหลืองเก่าก็ใช่แดงแดงแต่ผมมาโดนได้อยู่แล้ว
อ่า
แต่ผมกำลังผมอะยอมรับทุกข้อกล่าวหาเอาง่าย แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ผิด อันนี้เหมือนโดนกระทำจากกฎที่มันบิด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 เพี้ยนอะมันบิดเพี้ยนมากเลยนะครับ อันนี้ผมบอกเลย เอาเขามาทำอย่างนี้อยู่แล้ว เอามาชุบ ก็เอามาชุบไงผิดตรงไหนครับอ่ะแล้วก็ผมบอกว่าแก้ผ้าไปถอดเสื้อผ้าที่ร้านเสื้อผ้าก็คือไปคนเดียวหรือเปล่า ไปเองไม่ได้ไง แล้วเขาต้องทำด้วยเหรอครับ ผมไม่ได้บอกว่าแก้ผ้าขอดูนี่หน่อย แก้ผ้าขอดูนี่นะไอ้นั่นหน่อย แล้วผมก็บอกด้วยว่าเสื้อมึงอะกูไม่ชอบ
ไอ้ตรงไอ้ตรงผับหรือมีการคอนเทนต์ที่คุยหลายๆคนอะซึ่งมันเห็นแล้วทำให้เห็นอะพูดมันไม่เป็นไรแต่ที่พี่เซิร์ฟบอกอะเขาอาจจะมีหลายผัวอยู่ Diamond Head ซึ่งพี่ก็ไม่รู้แบบเนี้ยมันเป็นคือการที่มันเหมือนเหมือนใส่ร้ายเขาว่าเขาไม่โอเคตรงที่ว่าว่าเขามีหลายผัว
ไม่ก็ ผม ผมก็เห็นไง บางคนเขาก็มาคุยกับเพื่อนผมอย่างเช่นแจ็คเงี้ย มาคุยหวานอย่างงู้นอย่างนี้ เลิกกับไอ้แจ็คไปก็ไปคุยกับคนนู้นคนนั้น ผมก็คิดเป็นแบบนั้นอ่ะ ก็บรรดาผัวก็ผัวเก่าไง
ของพี่มันไม่มีผัวเก่าไงพี่พูดถึง
ไม่ก็พูดว่าบรรดาผัวไง บรรดาผัวไง บรรดาผัวไง บรรดาผัวไงครับ แล้วแล้วแล้วผัวเก่าผัวใหม่ผัวปัจจุบันนี่ไม่ใช่บรรดาผัวแล้วครับ แล้วเรื่องเรียกไงอ่ะ
พี่ฟังพี่ฟังประโยคไข่
เออ
พักพวกบรรดาผัวผัวมึงอะไม่มาช่วยหรอ
เออ
แล้ว
ก็ผมอุ้มศพไง ใช่
ชุบบรรดาผัวมึงอะผัวน้อยผัวหลวงผัวเล็กผัวน้อยผัวนู่นผัวนี่ผัวนั่น มันก็คือสื่อเป็นถึง Diamond Head ไง ซึ่ง
แล้ว
พี่เห็นเหรอ
เอาไม่ไม่แล้วแล้วแล้วถ้าเป็นผัวคนอื่นก็คือได้เหรอครับ เป็นผัวไอ้แจ็คอย่างเงี้ยนะต้องคือถ้าผมระบุว่าเป็นผัวเก่าไอ้แจ็คเงี้ย แล้วก็ผัวใหม่ Diamond Head เงี้ยอันนี้ได้เหรอครับ นี่ได้เหรอครับคุณคุณนายก
ผิดก็ยอมรับไปเฮียโดนแดงกันสิสัตว์ เฮียโดนใบแดงกันดิ
แล้วพี่ที่ไข่พูดไปพี่มองว่ามันมันไม่ได้แย่เลยใช่ไหม
เฮีย
พูดกับเขาแบบนั้นอะ
กูเริ่ม
ไม่นะ
เหนื่อยวะ
ผมไม่ไม่รู้สึกว่าแย่เลยครับเพราะว่าผมพูดถึงบรรดาผัวเขาอะผมไม่ได้แบบมึงมันร้อยผัวมึงมันล้านมึงมันสำส่อนอันเนี้ยว่าไปอย่างครับ ใบแดงได้เลยครับอันเนี้ย
ทางนู้นเขาเอาเรื่องไง
เอ้า ก็เขาคิดไปเวแบบนั้นเองไงครับ
ก็ประโยคพี่มันเป็นแบบนั้นไงเนี่ยนายกฟังยังนายกยังรู้เลยว่ามันหมายถึง Diamond Head อะ บรรดาผัวมึงไม่มาช่วย
อ่ะก็ก็อ้าวมันอ้าวแล้วก็ก็แฟนเก่าเขาในบัน Double Head ไม่ได้เหรอครับแบบนั้นอะเป็นแฟนเก่าแฟนใหม่แฟนอะไรเงี้ยใน Double Head ไม่ได้เหรอครับ
ถ้าพี่จะพูดแบบนั้นมันก็ได้ไงแต่พี่ไม่ได้พูดไงมันคำมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วที่พี่พูดอ่ะ พี่ก็รู้อยู่ว่าคำมันสื่อไปถึงอะไรอ่ะ
ไม่ไม่เหมาะสมแต่แต่ผมอยากรู้ว่า ประเทศเราให้ให้ผู้ชายด่าควยผู้หญิงเนี่ยนะครับแต่คำพวกนี้พูดพูดไม่ได้ครับคืออะไรครับเนี่ย อันนี้ผมไม่เคยไม่เคยมีรู้สึก อะไรกับประเทศเลยนะแต่ผมแค่คิดว่าคำพูดของผมนี่มัน มันก็ไม่ได้ดูผิดอะไรเลยอะ ถ้าจะเอาแบบเอาคำว่าจริยธรรมจริงๆอะนะ ในสังคมอะ ผู้ชายให้ควยผู้หญิงได้ผู้หญิง อะไรแบบเนี้ยแต่คำพวกนี้ผู้ชายพูดใส่ผู้หญิงไม่ได้ คืออะไรครับเนี่ยแต่ผู้หญิงพูดใส่ผู้ชายได้
ถ้าพี่รู้สึกว่ามันเออพี่โดนพี่ก็ส่งหลักฐานมาแค่นั้นเอง ส่งมาเลยเหมือนเขาอะเขารู้สึกไม่โอเคอะเขาก็ส่งมา
ส่งไปแล้วครับส่งไปแล้วก็ก็ที่ปรึกษากันนั่นนะครับไอ้ทุกบอกว่าทำได้
คำว่าอะไรคะควยเหรอ
ไม่ไม่ผมไม่ได้ส่งผมไม่ได้ส่งอ่าประชาชนเขาส่งดิพูดพูดผิด แต่นั้นมันเป็นเรื่องของคนอื่นอะช่างมันเถอะเอาเรื่องของผมดีกว่า เอาเรื่องของผมดีกว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่นอะมันมันไม่ใช่เกี่ยวกับผมอะมันเป็นประชาชนอะ ที่เขาโดนด่าไปอะ
มึงต้องอธิบายว่ามึงสื่อถึงในเกมถูกต้องไหม
ใช่ผมสื่อถึงในเกมมันก็บรรดาแฟนกงแฟนเก่าเขาไงอะไรเงี้ย กงกิ๊ก
อันนี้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 อยากรู้ครับการที่จะคบใครในเกมเนี่ยเท่ากับ โอ ซี หรือเปล่าครับอันนี้ชี้แจงให้หน่อยได้ไหม ไอ ซี หรือ โอ ซี ครับผมแยกไม่ออกเหมือนกันว่าสมมติคบคนคนหนึ่งเนี่ย ไอ ซี หรือ โอ ซี ผมยังงงอยู่เลยครับว่าถ้าจะคบใครเนี่ยต้อง โอ ซี ในเกม ไอ ซี ในเกมต้องไป โอ ซี ด้วยไหม
ใน ซี ไอ ซี ก็ตามเนื้อเรื่องค่ะแต่ถ้า
ไอซึ่งซึ่งซึ่งไอเซิร์ฟมันก็รู้จักในในใน ไอ ซี ที่มันบอกว่าหลายหลายผัวหรือหลายหลายคนคบหลายแฟนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ผมผมผมเห็นมากับตาเลยเพราะว่าบางทีผมก็อยู่กับแจ็คไงมันก็คุยกับ ในดับเบิลเฮด
อันนี้ไอเซิร์ฟมันก็ด่าใน ไอ ซี มันไม่ได้ลามไปข้างนอกเลยนะครับ
งั้นไข่ งั้นไข่ขอเรียกคนที่เขาแจ้งใบมาดีกว่า เพราะว่าสิ่งที่พี่เซิร์กสื่อกับสิ่งที่เขาสื่อมันไม่ตรงกัน ดังนั้นมันก็ต้องคุย
อ่าใช่ก็ดูเจตนาไงครับก็ดู
เจตนาไอ้เซิร์ฟมันด่าในเกมมันไม่ได้ด่าไปข้างนอกเลยข้างนอกไอ้เซิร์ฟไปรู้จักเขาเหรอหรือว่ายังไง
ไง ไม่รู้จักครับใครก็ไม่รู้ผมไม่เรียกชื่อกันสักคำเลยครับลุง
แต่ที่ทำไมมึงถึงกล้าด่าแบบนี้อ่ะ
ก็ผมก็ด่าไปเรื่อยอ่ะ
อ่ะก็รู้จักข้างในในนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ในนี้ไงก็ผมเห็นผมเห็นมาเลยไงกับตาเนี่ยก็บางครั้งผมเล่นไงแจ็คผมก็ไปกับมันไง
ไหม อ่า
เออ มันก็เรื่องราวในนี้ทั้งหมดนะครับผมด่า
เดี๋ยวก็ร้องอีกลุงเคลียร์ผมไม่ได้เคลียร์เลยผมแค่พูดเฉยๆผมแค่พูดเฉยๆผมไม่ได้เคลียร์เลยกูกูแค่บอกกูแค่บอกว่าเนี่ยผมยังแยกไม่ออกเลยว่าคุณคบ ไอ ซี หรือ โอ ซี พูดหลายผัวเนี่ยไอ้เซิร์กรู้มาจากไหนรู้มาจากในเกมหรือว่ารู้จักข้างนอกถ้าไอ้เซิร์กรู้จากข้างนอกก็ว่าไปอย่างสมมติอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ถ้ามันหลุดไปข้างนอกโอเคเขามาแจ้งจบ แต่นี่ไอ้เซิร์กมันด่า ไอ ซี หรือ ไอ ซี เขาโยงไป โอ ซี คือมันก็งงไงเข้าใจปะ ผมก็งงตอนเนี้ยมันผมผมผมงงไง ผมงงว่า ว่ายังไง ไอเรื่องไอเรื่องโดนส้มเนี่ยเท่ากับว่าเหมือนมันเป็นหลุดไปข้างนอกเข้าใจไหมเรื่องใบส้มอ่ะที่รู้กฎผมก็รู้กฎคร่าวๆใบส้มหมายถึงสื่อด่าเขาข้างนอกแบบด่าชีวิตเขาด่าเขาชีวิตจริงเลยหรือว่าอะไรผมไม่รู้นะว่ามันยังไงอ่ะเขามาแจ้งยังไงก็ต้องคุยอ่ะผมไม่รู้ผมแค่อธิบายเฉย กูยังไม่ได้เกี่ยวเลยกูแค่งงเหมือนกันเนี่ยกูนั่งฟังกูก็ยังงงเลย กูนั่งงงนะผมก็นั่งคิดอยู่นะเว้ยผมก็นั่งคิดอยู่ นั่งคิดอยู่เหมือนกันว่า เฮียมันไปข้างนอกได้ไงวะด่าบรรดาหลายผัว มันสื่อไปถึงนอกเหรอ หรือยังไง ในเกมเขาคบกัน ไอ ซี เท่ากับ โอ ซี หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยมันผมก็นั่งคิดไงว่ามันยังไง ถ้าด่าในในถ้าด่าในเกมใช่ป่ะถ้าด่าในเกมโอเคด่าแรงหรือด่าหลุด ผมไม่รู้ว่ามันโดนใบอะไรเหมือนกันนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันโดนใบอะไร
เลยครับคุณสวยว่ามาเลยครับคุณผู้หญิง Lady First ครับ Lady First เลยครับ Lady First เลยครับที่เขาอยากเคลียร์ก็ให้เขาเคลียร์
พึ่งบ้านคนอื่นแล้วนะ
เฮ้ยพวกมึงไหวนะกูคุยเรื่องนี้แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
มึงไหวนะเคลียร์เลเทอร์
ผมผมจะมา
มึงเชื่อมั่นมึงเชื่อมั่นมึงเชื่อมั่นเว้ยเฮียเชื่อมั่นกับตัวเอง
ได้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 ครับลุง
แพ้แพ้ด้วยกันชนะชนะด้วยกันแค่นั้นแหละ
ได้ครับได้ครับลุงได้ครับ
ลุงอ่ะลุงเร็วๆเคลียร์เร็วๆเลยลุง
กูไปดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ
บอกให้
ไอ้เซิร์กมานี่ดิเซิร์กเซิร์กมานี่ดิมานี่ก่อนดิมานี่ดิมานี่ดิเซิร์กมานี่ก่อนดิ
ครับ
ใช้เหตุผลคุยแค่นั้นน่ะ
ใช่ผมใช้
เออ